สวัสดีค่ะ พบกับคำทำนายนะคะ 12 ราศีนะคะของเทพธิดาพยากรณ์นะคะ ซึ่งคำทำนายนะคะทั้ง 12 ราศีเนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวดีๆมาให้ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีของรางวัลแจกนะคะ เมื่อคนติดตามครบนะคะ 5,000 คนนะคะ เราก็จะมีของรางวัลแจกนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องราวของการดูดวงฟรี แล้วก็ดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็คือ มีดูดวงฟรีก็คือว่า เราก็จะแบบสุ่มนะคะเลือกผู้โชคดีแล้วเราจะโทรไปหาคุณนะคะ แล้วก็อาจจะแบบมีการนะคะแบบ ดูดวงให้ฟรีนะคะ ดูดวงส่วนตัวฟรีนี่ทางโทรศัพท์เลยนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีการต้องอัด YouTube ด้วยนะคะ ก็กดติดตามเดี๋ยวเราจะ เลือกของรางวัล เลือกผู้โชคดีนะคะมาให้นะคะ แล้วก็คนที่ต้องการดูดวงนะคะ โปรโมชั่นนะคะ299 บาทนะคะ ต่อคำถามนะคะ 6 ข้อนะคะ เราก็ยังมีโปรโมชั่นนะคะจัดอยู่นะคะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่า ทุกอย่างมันก็โอเคอยู่นะคะ ก็ดังนั้นนะคะก็สามารถที่จะมีโปรโมชั่นนะคะ299 บาทต่อคำถาม 6 ข้อนะคะ แล้วก็คนที่ต้องการที่จะแอดไลน์ ID นะคะ THEPTIDAPAYAKORN ค่ะ ก็ยังมีในเรื่องราวของการนะคะ ดูดวงส่วนตัว ส่วนตัวยังไม่ได้รับนะคะ ดูส่วนตัว เราก็จะโทรศัพท์มานะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงที่เราต้องเฝ้าระวังไวรัสนะคะ โคโรนาอยู่ ก็โทรศัพท์มานะคะ เราก็จะมีแพ็กเกจพิเศษให้นะคะ ส่วนนะคะคนที่ กำลังคิดว่าแบบ อยากจะกดติดตามคลิปนะคะของเทพธิดาพยากรณ์ก็สามารถกดติดตามได้ เดี๋ยวเราจะลงนะคะ คลิปทุกอย่างเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ในช่วงของปีนี้นะคะ จะมีคลิปดีๆนะคะ เข้ามาเยอะนะคะ แล้วก็จะมีนะคะในเรื่องราวของนะคะ เขาเรียกว่า สาระความรู้ต่างๆนานาให้ทุกคนได้แบบได้รู้ด้วยค่ะ แล้วก็ในเรื่องราวของนะคะ การงานการเงินความรักอะไรเงี้ยค่ะ คลิปการงานการเงินเนี่ยเราจะทำ รวมกันนะคะ เดี๋ยวคุณก็เข้าไปดูได้นะคะ คลิปการงานการเงิน 12 ราศีนะคะ แล้วก็ในส่วนของนะคะ คลิปอื่นๆนะคะ รายวันหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะทำเป็นคลิปเดียวนะคะ แต่อันนี้เนี่ยดูดวงความรักเนี่ยของเราเนี่ยจะทำแยกออกมานะคะ ก็ คนที่สนใจดูดวงความรักเนี่ยก็จะมี เรื่องราวดีๆต่างๆนานามากมายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยยังมีปัญหายังรู้สึกหาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้นะคะ คุณก็ทำใจ ทำใจไปก่อนช่วงเนี้ยคือช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของวิกฤตนะคะไวรัสโคโรนาอยู่นะคะแล้วก็ยังมีสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไปยังไม่นิ่งนะคะดังนั้นนะคะตัวคุณก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันจะมีทางแล้วก็มีทางออกแล้วก็มีกำลังใจนะคะเราก็มองเห็นแสงสว่างในเรื่องราวของนะคะพระอาทิตย์อยู่เสมอนะคะแล้วเราก็จะมีกำลังใจแล้วกำลังใจของเราเนี่ยจะไปส่งผลนะคะให้เรื่องราวที่ดีๆได้เกิดขึ้นแล้วทุกอย่างมันก็จะแบบเป็นอะไรอย่างที่คาดหวังแล้วก็ต้องการแล้วก็ตั้งใจนะคะก็ขอให้คุณทุกคนนะคะพยายามที่จะแบบ ทำเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยให้มันดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ทำอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย ให้รู้สึกว่ามีความถูกต้องแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราเนี่ย ทำชีวิตให้ดีแล้วก็ทำชีวิตในแง่บวกแล้วก็ทำชีวิตให้รู้สึกว่า มีแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะแล้วเราก็จะได้รู้สึกว่าเราเนี่ย ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นในทุกๆวันแล้วทุกวันของเราก็จะเป็นอะไรที่แจ่มใสแล้วก็ทำให้ทุกอย่างในโลกใบนี้ดีค่ะ แล้วก็คนที่สนใจเรียนดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์ก็เรียนได้นะคะ การดูดวงของเทพธิดาพยากรณ์ก็เหมือนกับการกินข้าวที่ เชฟ ผู้มีความชำนาญการในการที่จะ ปรุงอาหารจานนั้นให้คุณค่ะคือหลายๆคนเป็นหมอดูเนี่ยไม่ได้ดูหมอกันมายาวนานหรือไม่ได้ดูหมอแบบ เป็นระยะเวลานานดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะยังดูหมอไม่เก่งหรือประสบการณ์ในการดูหมอนี่ยังน้อยแต่เราประสบการณ์ลูกค้าเนี่ยเกิน 1,000 คนแล้วก็ดูดวงมาแล้วนะคะหลายสิบปีดังนั้นรับรองได้เลยค่ะว่าคุณดูดวงกับ กดดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์แล้วเนี่ยไม่ผิดหวังค่ะทุกอย่างจะมีสิ่งดีๆก้าวเข้ามานะคะก็ขอให้คุณนะคะมีแต่ความสุขแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆในเรื่องราวของความรักนะคะเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลย มาถึงคำพยากรณ์นะคะวันนี้นะคะเราก็จะดูดวงนะคะโดยที่เป็นเดือนมิถุนายนนะคะเราก็จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะอันนี้จะเป็นไพ่สำรับที่พิเศษหน่อยเพราะว่าจะเป็นไพ่ Tarot ที่มีสำรับหน้าไพ่เหมือนไพ่ป๊อกด้วยค่ะนี่คือเป็นไพ่ที่สามารถใช้เล่นไพ่ป๊อกด้วยนะคะแล้วก็ดูดวงได้ ใช้เล่นไพ่ป๊อกเอาง่ายๆนะคะก็คือจะเป็นหน้าไพ่แบบที่เป็นคล้ายๆกับไพ่ที่ใช้เล่นนะคะเพราะว่าไพ่ Tarot นี่ประวัติความเป็นมาก็คือเป็นพระบรรพบุรุษของไพ่ป๊อกนั่นเองนะคะ ก็ไพ่ที่ใช้ในการเล่นไพ่นะคะไพ่บาคาร่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆสมัยก่อนไพ่บาคาร่านี่ใช้ไพ่ Tarot นะคะในการเล่น บาคาร่าที่เป็นเหมือนกับป๊อก8ป๊อก9ไทยอะค่ะแล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นไพ่สำรับที่ผลิตที่ประเทศอิตาลีนะคะก็ น่าจะเป็น ภาษาอิตาลีนะคะ คากลิโอสโตรนะคะถ้าออกเสียงถูกนะคะอ่านแบบสไตล์อเมริกันนะคะเพราะว่าภาษาอิตาลีเราก็ไม่แข็งแรงนะคะ Tarot deck นะคะ อันนี้นะคะ ก็กล่องนะคะพิมพ์ในอเมริกานะคะการจัดจำหน่ายก็อเมริกาค่ะแต่ว่าการผลิตที่อิตาลีนะคะก็จะมีความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะแน่นอนค่ะดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์คุณจะได้รับคำทำนายและได้รับประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องของการดูดวงแล้วก็การทำนายไพ่ Tarot ตลอดจนพลังของหินอัญมณีนะคะเพราะว่าเราเรียนจบด้านเกี่ยวกับอัญมณีมานะคะเราเรียนอัญมณีมาก็คือเรียนหาความรู้แล้วก็อัญมณีเนี่ยก็คือแล้วก็หินพวกนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นหยกนะคะก็ขอแนะนำนะคะก็จะเป็นนะคะหินมงคลนะคะที่จะให้ความรู้นะคะเรื่องของหยกค่ะหยกเนี่ยจะเป็นหินมงคลที่ให้ในเรื่องราวของนะคะความเป็นเขาเรียกว่าความเป็นอายุมั่นขวัญยืนนะคะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเรามีแต่ความสุขสมบูรณ์นะคะหยกเนี่ยมีต้นกำเนิดที่ประเทศพม่าประเทศจีนไม่มีหยกนะคะแต่ชาวจีนและก็ฮ่องเต้ฮองเฮาแล้วก็ราชวงศ์ใช้หยกกันเพราะว่าหยกคือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองนะคะก็อันนี้นะคะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะราคาไม่แพงค่ะเพราะว่าเรา คือหยกของเราไม่ใช่คุณภาพแบบดีเลอร์ซึ่งแพงราคาเป็นล้านไม่ใช่ค่ะของเราเนี่ยราคาหลักร้อยหลักพันนะคะก็มีหลายแบบหลายเกรดนะคะก็คือหินแต่ละเส้นมีมูลค่าแล้วก็มีอะไรไม่เท่ากันเพราะว่าแต่ละแบบแต่ละอย่างค่ะความสวยงามก็ไม่เท่ากันเราขายตามราคานะคะของหินนะคะก็ add ไลน์ ID มาได้ค่ะอาจารย์ก็จะมีหินแล้วก็ต้องการคำแนะนำนะคะก็สามารถที่จะแนะนำกันได้อันนี้สวยค่ะอันนี้นะคะเป็น blue agate นะคะเป็นหินสีฟ้าซึ่งมีความหมายว่าถึงความสุขแล้วก็ความสงบแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีแต่โชคแล้วก็มีดวงเฮงนะคะแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองค่ะอันนี้เราก็ไปแนะนำหินมาแนะนำหินกันก่อนก่อนจะเข้าสู่คำทำนายนะคะก็จะได้เป็นความรู้เสริมนะคะมงคลแล้วก็เสริมความรู้ให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีเรื่องดีๆเข้ามานะคะแล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นนะคะ เขาเรียกว่า หินบลูอาเกตเดี๋ยวอาจารย์จะทำนะคะ เขาเรียกว่าการ หินแต่ละแบบอะค่ะว่าเราควรจะใส่แบบไหนดีก็สามารถทำได้เป็นคลิปต่อไปก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะเดี๋ยวก็จะมีแจกถ้าเกิดว่ารอของแจกไม่ไหวก็แอดไลน์ ID มาค่ะมีราคาพิเศษนะคะสำหรับช่วงนี้โปรโควิด -19 รับรองค่ะว่าอันนี้หลักร้อยนะคะ ในราคาที่ไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็คุณก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะคะนี่ และอันนี้นะคะก็จะเป็นหินมงคลนะคะ ก็คือจะเป็นหินที่ให้ในเรื่องราวของนะคะ ความเป็นมงคลนะคะ ทั้งหมดเขาเรียกว่าหินเสริมมงคลหิน 5สีเสริมมงคลเลยค่ะ ก็จะเป็นไหมนะคะ ไหม5สีนี่ ก็จะเป็นควอตซ์ใสนะคะ ก็จะให้ในแง่ของความสุขความสดใส และอันนี้นะคะก็จะเป็นนะคะ หินสีทองนะคะ ไหมทอง แต่ว่าจะเห็นเส้นไหมน้อยนิดนึงนะคะ ก็จะให้ในเรื่องราวของความสุขความสมบูรณ์นะคะ วันนี้สวยใช่ไหมคะ ถ่ายในระบบ 4K เลยค่ะ ให้คนได้เห็นความชัดแจ๋วเลยนะคะ และนี่สีเขียวก็จะให้ในเรื่องราวของความสุขความเป็นธรรมชาตินะคะ สีน้ำตาลนะคะ ก็คือสีน้ำตาลแดงเขาเรียกไหมแดงก็จะคือให้เสริมความสุขให้ความมงคล แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถมีความเจริญรุ่งเรืองได้ค่ะ ก็คือว่าจะนำคือเส้นไหมในควอตนะคะ เหมือนกับทำให้เรามีความเจริญรุ่งเรือง ควอตเรียกอีกอย่างได้ว่าหินคริสตัลนะคะ คริสตัลควอตก็จะเป็นสีขาวใส ก็เหมือนกับ คริสตัลแบรนด์ใหญ่ๆที่เขาโปรโมทแบรนด์นะคะ แต่บางเจ้าเนี่ยก็ไม่ใช่คริสตัลทั้งหมดนะคะ ก็จะมีอย่างอื่นเจือไปด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าเป็นหินเสริมมงคลทำให้เราเกิดความรู้สึกที่ดี แล้วก็มีมูลค่า แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ดังนั้นนะคะหินนะคะ อันนี้ก็เป็นไหม5สีนะคะ เสริมมงคล แล้วคุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID มาได้นะคะ ดังนั้นนะคะ คุณก็จะมีสิ่งดีๆ แล้วทุกอย่างมันก็จะดีแล้วก็โอเคค่ะนะ ก็อันนี้ก็เป็นช่วงแนะนำหินนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปสู่นะคะคำทำนายการดูดวงนะคะ ที่แบบเรารอคอยกันนะคะ นี่ ก็มาแนะนำหินก่อนที่จะไปสู่คำทำนายที่แบบอันน่าตื่นเต้นนะคะ ค่ะเรามาดูดวงกันนะคะว่า ดวงของ ราศีเนี่ย ความรักเนี่ยจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ ก็ตัดไพ่3กองนะคะ แล้วเราก็ไปดูดวงที่ราศีนะคะ นี่ไปดูดวงกันค่ะ นะคะ ไปดูดวงกันนะคะ ก็ในเรื่องราวของนะคะ ความรักเนี่ยค่ะ ก็ตัวคุณนะคะโอ้โหค่อนข้างดีค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าไพ่ออกแนวไพ่ป๊อกนะคะ เพราะดูได้2ระบบ ดังนั้นความรักของคุณเนี่ยจะมีความที่เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นจุดเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆ แล้วคุณก็จะได้ค้นพบว่าความรักของคุณเนี่ยจะเต็มที่แล้วก็มีแต่สิ่งที่ดีๆได้เกิดขึ้น ดังนั้นนะคะ ความรักของเราในระยะนี้นะคะ เราก็จะได้รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีๆ แล้วก็เราก็จะแบบ มีความเข้าอกเข้าใจนะคะ แล้วก็ทำอะไรได้หลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็คุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าความรักของคุณเนี่ยจะมีอะไรที่แบบดี แล้วก็แบบชัดเจน แล้วก็มีอะไรที่แบบ ทุกอย่างมันโอเคค่ะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยจะเป็นอะไรที่มีแต่ความสุขแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าความรักของคุณเนี่ยจะเต็มที่เต็มเปี่ยมแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการแล้วก็คาดหวังนะคะก็ขอให้คุณเนี่ยพยายามทำให้ความรักของคุณเนี่ยมีแต่ความชัดเจนแล้วก็มีแต่ความสุขแล้วคุณก็จะสามารถพัฒนาความรักของคุณได้ไปอย่างที่คุณต้องการนะคะช่วงนี้นะคะตัวคุณเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้เลยค่ะว่าชีวิตของเราเนี่ยก็จะมีอะไรที่แบบชัดเจนแล้วทุกอย่างมันก็จะโอเคแล้วก็เป็นไปอย่างทิศทางที่เราหวังแล้วก็ต้องการแล้วก็ตั้งใจนะคะจะเป็นการเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆแล้วก็มีแต่เรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะแล้วที่สำคัญนะคะก็คือความรักเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆมากมายเลยนะคะแล้วก็ขอให้ความรักของคุณเนี่ยจะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการแล้วก็ชัดเจนจะมีสิ่งที่เรียกว่าความสุขนะคะเข้ามาเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นหน้าไพ่ที่ดีเพราะว่าเขียนเอาไว้นะคะความสุขตัวคุณจะมีความสุขพูดง่ายๆคือคุณต้องทำตัวให้มีความสุขแล้วเมื่อคุณมีความสุขเรียบร้อยแล้วเนี่ยชีวิตของคุณเนี่ยก็จะมีแต่ความสุขแล้วก็มีแต่ความเจริญแล้วคุณก็จะรู้สึกว่ามีแต่อะไรที่ชัดเจนมากมายก่ายกองนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าทุกอย่างเนี่ยในโลกใบนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่ดีๆแล้วคุณก็จะได้รับรู้แล้วก็ความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ขอให้นะคะ ความรักความสุขของคุณเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างได้เกิดขึ้นแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันจะมีความสุขอยู่ที่ตัวคุณแล้วเมื่อตัวคุณมีความสุขแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็จะ แปรผันแล้วก็มีอะไรที่ชัดเจนเกิดขึ้นนะคะแล้วตัวคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะเป็นอะไรที่คุณแบบต้องการแล้วก็มีสิ่งที่ชัดเจนแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าความรักแล้วก็ความสุขของคุณเนี่ยจะเป็นไปอย่างที่คุณหวังแล้วก็ต้องการแล้วก็ตั้งใจนะคะ ในเรื่องราวของคนรอบข้างนะคะคนรอบข้างของคุณเนี่ยก็ช่วงนี้นะคะ คนรักของคุณหรือว่าคนรอบข้างของคุณอาจจะหยุดนิ่งๆแล้วก็อยู่เฉยๆกันไปนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าความรักความสุขของคุณในระยะนี้นะคะแล้วก็ ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย ก็ มีแต่อะไรที่แบบเราค่อนข้างนะคะ มีแต่ความสุขแล้วก็มีแต่ความตั้งใจแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการนะคะแล้วก็คุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีอะไรที่เราต้องการแล้วก็ชัดเจนแล้วก็เรื่องราวของความรักในระยะนี้เนี่ยคุณก็จะต้องแบบอยู่นิ่งเฉยไปก่อนนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าความรักในระยะนี้เนี่ยมันก็จะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการแล้วก็ชัดเจนนะคะแล้วก็ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าความรักของคุณเนี่ยมีอะไรที่แบบคุณหวังแล้วก็ต้องการแล้วก็ตั้งใจแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยเต็มไปด้วยความชัดเจนคุณอาจจะอยู่นิ่งหรือทำอะไรด้วยความนิ่งๆก็ตามนะคะแล้วก็ชีวิตทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการนะคะดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่า ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปอย่างที่คุณหวังแล้วก็ต้องการแล้วก็ตั้งใจ คุณจะได้รู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะหยุดนิ่งแล้วก็ อาจ จะยังหยุดนิ่งอยู่ยังไม่แบบไปไหนได้ช่วงเนี้ยความรักอาจจะนิ่งๆแต่ว่า คุณจะต้องเป็นคนที่กระชากเขาเรียกว่าคุณต้องเป็นคนที่กระชากสีสันเรื่องราวของความรักคือตัวคุณอาจจะแบบเอ้ยเริ่มต้นชวนคนนู้นคนนี้ไปเที่ยวหรือตัวคุณอาจจะเริ่มต้นทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ควรที่จะแบบสร้างสีสันให้ในเรื่องราวของความรักดูสักหน่อยนะคะแล้วคุณก็จะได้รู้สึกว่าความรักของคุณทั้งสองคนเนี่ยจะเป็นอะไรอย่างที่คุณหวังแล้วก็ต้องการแล้วก็ตั้งใจแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่า ความรักเนี่ยมันก็จะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการได้นะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่แบบคุณอาจจะต้องหยุดนิ่งแล้วก็ ทำอะไรอย่างที่แบบคุณต้องการแล้วก็ตั้งใจนะคะแล้วก็ ถ้าคุณต้องการที่จะแบบ ทำอะไรนะคะคุณก็อย่าพึ่งเนี่ยแบบ ตกอกตกใจกันเกินไปนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่า ชีวิตของคุณเนี่ย มัน คือเหมือนกับถ้าเกิดคุณหยุดนิ่งเนี่ยแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันเป็นไปอย่างที่แบบ คุณคาดหวังแล้วก็มีความตั้งใจดีทุกอย่างก็ดีงามนะคะดังนั้นเนี่ยช่วงนี้คุณจะต้องเป็นคนที่วิ่งไปทำให้ความรักทุกอย่างมีความสุขและเมื่อความรักทุกอย่างมีความสุขแล้ว คนรอบข้างแฟนคุณคนรักของคุณถ้าเขาหยุดนิ่งหรือว่าเขายังไม่ค่อยโรแมนติกไม่ค่อยหวานคุณจะต้องเป็นคนที่หวานใส่เขาค่ะรับรองค่ะว่าความรักแล้วก็ความโรแมนติกเนี่ยจะมีเกิดขึ้นแน่นอนแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าความรักก็จะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการนะคะ ในเรื่องราวของนะคะการหยุดนิ่งในเรื่องราวของความรักนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าความรักของคุณเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แบบดีเพราะว่าหลังจากที่เราหยุดนิ่งหรือว่าความรักนิ่งๆแล้วเราเป็นคนที่เริ่มต้นทำอะไรหลายอย่างให้ความรักเนี่ยเดือนนี้นะคะความรักเดือนมิถุนาเนี่ยค่ะมันจะมีแต่ความสดใสเข้ามาแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าความรักที่เต็มไปด้วยความสดใสเนี่ยก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะแล้วก็คุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าเอ้ยความรักเนี่ยเต็มไปด้วยความสดใสแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าความรักที่เต็มไปด้วยความสดใสเนี่ยก็จะทำให้ความรักเกิดความมั่นคงแล้วก็ก้าวหน้าทุกอย่างมันก็จะโอเคชีวิตของคุณก็จะดีแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าความรักของคุณเนี่ยมีแต่เรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นแล้วคุณก็จะรับรู้ว่าความรักเนี่ยเป็นไปอย่างที่คุณต้องการแล้วก็อย่างที่คุณต้องการแล้วก็คาดหวังแล้วก็ดังตั้งใจค่ะ